การซื้อขายโคกระบืออยู่ตลาดสมปอยวันจันทร์ที่20ครับมื้อนี้ร้อยหนึ่งเนื้อเลี้ยงดี ร้อยเนื้อขายได้ตัวนี้ปลาบุญชู 7,500ซื้อๆครับผมไปละไปละขายละ ลงจากรถคันนี้ครับผม รถขนงัวเพิ่นนี่ เพิ่นก็เป็นสีสันของ งัวตลอดครับผม ร้อยเนื้อมื้อนี้ประมาณ 12,000 ถึง 17,000 ตัวผู้อ้วนๆใหญ่ๆครับขายได้ ส่วนตัวน้อยๆยังขาย บ่ทันได้นั่นอุ้ยไอโชคเราขายแล้วเว้ย ไล่ไปไหนโชคไอโชค ไล่ไปไหนน่ะ ตัวนี้เท่าใด 15,000 15,000ป่ะ นี่ 15,000ไปเรียบร้อยแล้วนี่ซ้ำนี่ครับ 12,000 ถึง 17,000นะพี่น้องร้อยนี่เด้อ ร้อยเลี้ยงเนาะร้อยเนื้อ ร้อยเนื้อบ่ต้องไปขุนต่อครับ ส่งก่อนนะขายจ้ะละ 15,000เมื่อกี้ มาเบิ่งงามเสียโอเสียโอเสียโอ เสียโอไม่ตรงมานี่น้อง โคมนี่เนาะอ้าวเปิดตัวแรก แหกหมานพี่น้องครับ งัวเลี้ยงเด้อ ของเสียโอจากเครื่องในอุ้ยตัวนี้งามว่ะเฮ้ยแม่ลูกกันบ่ โอ้เอ้ยกับน้องเนาะคอกด้วยกันบ่ อุ้ยตัวนี้หัวหลุนงามว่ะเดี๋ยวนะเบิ่งดีเบิ่งยาวกัน เครื่องใดพี่น้องครับเครื่องใดทั้งสองตัวตัวนี้จักเดือนเลยเฮ้ยนี่2 ปีกว่าใกล้สิขึ้นแล้ววะ นมเราก็ดีอยู่พี่น้องครับตัวนี้เลยเฮ้ย จะขวบจะงามตัวนี้
ปีบอสพอปีหรอก
โอ้ทั้งพอปีเนาะเอาเบิ่งขาเรา เบิ่งขาแล้วพี่น้องครับ งัวเลี้ยงนะพี่น้อง ราคาเลยเฮ้ยเปิดจังไดน้อง ตัวใหญ่ตัวไหน
ตัวใหญ่ห้อง29,000
29เนาะ
แม่นครับ
ตัวใหญ่29ตัวน้อยเท่าใด
ตัวน้อย13,000
ตัวน้อย 13,000นี่ร้อยเลี้ยงพี่น้องครับซ้ำนี่เด้อ 13,000เป็นงัวเลี้ยงงัวงาม
งัวยาวดีตัวใหญ่
เนาะ มันแขนอันตันเลยเนาะตัวนี้เนาะสองตัวนี้เอ้ยกับน้องเพิ่นว่าคือสิขอกด้วยกันเลยเนาะ
แม่นงัวของเดียวกันครับ
โอ้เอาพี่น้องไทยพี่น้องเมืองเรา ผมก็ ว่าไปนั่งหาบังไฟเหรอวะ <laughs> จะมา บ่หมาน ฮ้อนก็ฮ้อน เอาบ่หมานเลยว่านพี่น้องครับเอ้ย ว่าสิหมานแน่กับบ่หมานแล้ว29กับ 13,000เอาไปเบิ่งทั้งพี่อีก เอากลับสู่บรรยากาศ ตลาดงัวเฮาเก่าพี่น้องครับผมบ่ค่อยได้ออกสนามเลยพี่น้องเพราะผมมีธุระก็เลยต้องตัวนี้เครื่องอมหน่อยตัวนี้ครับสูงเมตร30ได้เอ้ย30ปลายเนาะตัวนั้นเมตร 50ได้บ่วะ49กับ50เนาะ ซ้ำปากผมตัวใหญ่น่ะ2 ปีกว่ากับปีกว่าตัวนี้ 13,000กับ 29,000ย่อยๆอีลูก
จังหน่อยมันสวนเข้าไหม
สนเข้าไหมเนาะ เอาพี่น้องครับคันบ่เด่นในสนามก็น้ำหอดสมปอยไอ้ยะโสมือนเอาเบอร์มาน้อง
ครับผม 092
092
694
694
7103
7103เสียโอจากเครื่องในเอามา2ตัวนี่ เพิ่นเอาง่วงงามมาขายตลอดพี่น้องครับ เอายังไปเรื่อยๆ ใครมาตัวนี้วะ อุ้ย เบิ่งส่วนมากก็ยังเป็นงัว เนื้อคือเก่าเบิ่งแม่โค้ง แม่โค้งอะไรมาไหนลูกพี่ ได้ปะไหน14 14แม่โค้ง14 14 14เฮ้ย
เมื่อไว้อยู่
เออตัวนี้ก็พาอยู่เฮ้ย มันน่าจะมีลูกประมาณต้นหนึ่งเนาะลูกมันต้นหนึ่งเลยเนี่ยเขามันต้นหนึ่งนั่น14
เมื่อไงบ่ดิ
เออ14
บ่เมื่อบ่ เมื่อ
เอาไปแล้วแม่โค้งแม่บอกก็ได้ เป็นแม่บอกแม่โค้งก็ได้ มีเลขโทรบอกน้องเอามาให้พี่เนี่ย0 085 414 7278ที่เป็นสองแบบแม่โค้งแม่บอกก็ได้พี่น้องครับเพราะว่ามันเคยมีลูกมันตัวหนึ่งเขามันบังไปหนึ่ง สูงเมตร30เกือบ40 40กว่าๆเอา เบิ่งเครื่องกันเบิ่งก่อนนะ เครื่องอมครับถึง เคยมีลูกมาตัวหนึ่ง ยาวๆดูยาวๆด้วยกัน นี่ก็อ่านเนื้อที่นี่อ่านเนื้อนอนี่แค่นั้นตันเลยตัวใดนี่
20,000 กว่าครับ
แค่นั้นตันเลยเนาะ แค่นั้นตันเลยตัวนี้ หางงามพี่น้องครับ มาตั้งพี่ถึง แค่นั้นตันเลย สายเลี้ยงสายขุน
ขังคอกอย่างเดียว
ตัวผู้ ผู้น้อยจะได้เลย
งัวบันบัวราศีนี่ไหมครับ งัวลูกคอกเขามี11ตัวขังคอกตั้งแต่มือ ออกผมมีมือออกคอกว่า
แม่ลูกกันเนาะ
75เอา8,000เอา ขายเราไป
18,000
7,500ขายเราไป
สองตัว18,000บ่18,000บ่ เอา
ขายเราไป
ขาย 17,000ขายไป ให้ย้ายไป 17,000 17,700
ขึ้นรถตมาด
17,700บ่ ปิดการขายตัวนี้ครับ ซ้ำนี่พี่น้องงัวเลี้ยงเด้อ เฮ้ย งัวแม่ลูกลูกแม่17,700เพิ่นต่อกันเมื่อกี้ต่อกันลงมา300เพราะว่าเพิ่นห้อง18,000ลงมา300ก็เป็น17,700ซื้อขายไปละ
เอาอีตั้ง บ้านก็มีมา มันน้องยางดิบ่
เป็นงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องตัวนี้ ซ้ำนี่ส่งนี่